อันนี้ขายอยู่นี่มาจากปีเหรอจ๊ะ
3จะเข้า4แล้วจ้า
36ปีแล้ว
จ้า
เป็นจังใดคุณมาไหนขายตำบักหุ่ง
จ้า กะเบื่องานบริษัทงานประจำ
ตอนแรกเฮ็ดหยัง อ๋อตอนแรกเฮ็ดงานก่อน
แม่นเฮ็ดงานอยู่ ประมาณ8-9ปี
จ้าแล้วก็เบื่องานบ่จังได
เบื่องานประจำจ้า เงินเดือนบ่ย่างจ้า
จ้าเงินเดือนบ่พอ <laughs> โอ้เป็นผู้ชายพร้อมจบค่ะ
บ่พอเปย์ผู้ชาย
<laughs> อันนี้จักบาท
50 บาทจ้าตำไทย
50ผม
จ้า ฮะ
ไม่แปลกใจที่ลูกค้าพี่เขาเยอะ อื้อหือ อื้อหือ อืม อืม ถ้าอยู่ใกล้แล้วเนี่ยเป็นร้านประจำไปเลยนะคุณผู้ชม นางตำอร่อย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้ตักอยู่กันที่ตลาดนัดวัดกระดานค่ะคุณผู้ชมวันนี้ตักมาบ้านนานะคะบ้านนาเนี่ยจะอยู่จังหวัดนครนายกนะคะก็วันนี้ตักเจอร้านอาหารเด็ดนะ จะมาแนะนำแบบเป็นเมนูส้มตำนะคะเขาบอกว่าร้านนี้โคตรเด็ดเลยนะคะ เป็นร้านมหัศจรรย์นะคะส้มตำเงินล้านอร่อยชัวร์นะคะด้านหลังตั๊กเนี่ยคือเขารอคิวส้มตำนะ นะคะแสดงว่าไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวตั๊กพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปชมนะคะว่าร้านนี้จะแซ่บขนาดไหนนะคะเนี่ย อันดับแรกนะคะไก่อบโอ่งนะจ๊ะนะคะยกโอ่งมาหน้าร้านเลยนะคะ
ถ่ายก่อนได้ไหมจ้าข้างหน้า
นี่
ไก่ยังไม่เตรียมถ่านเลย
<laughs> ขายไปค่ะขายไปค่ะ <laughs> นี่ หอมปลาร้ามากค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวตั๊กพาไปชมเมนูกันก่อนนะคะ
เสียบไว้เลยจ้าเสียบไว้ก่อนจ้า
ราคาไก่อบโอ่งมีเป็นตัวด้วยนะคะนี่170 180นะคะครึ่งตัว90 95นะคะ ตำนะราคาเริ่มต้นที่40ถึง 120 150ก็มีค่ะ
เปาจ้าเปาสองตัวจ้า
ไอ้มันขายให้มึง20 30ป้ามันสั่งไป500ไง
อันดับแรกหอมปลาร้าเราค่ะ1ค่ะ อืม
ซั่วจะตำซั่วนะ
ตำซั่วนะคะ สวัสดีค่ะ เออ ปลาร้าเป็นตานัวเนาะ <laughs> เป็นตาแซ่บค่ะ
ที่สุดจ้า
อืม
ไก่120
Signature นี่ตำอีหยังจ้า
ตำปลาจ้า
ตำป่า
จ้าตำปลาตำกุ้งสด
signature ตำป่าจ้าโอเค
อุ้ย
เปิดร้านจักโมงฮอดจักโมงจ้า
ประมาณบ่าย 3หอด2 ทุ่มจ้ะ
โอเค
บ่าย 3หอด2 ทุ่ม
จ้ามีวันหยุดบ่จ้าอยู่นี่ขายมื้อใดเนี่ย
หยุดวันพุธกับวันศุกร์
วันพุธกับวันศุกร์หยุดแน่ๆ
แม่นจ้า
อันนี้ตำอีหยังจ้า
ตำไทยจ้าตำไทย
ใช่
เอาแล้วไม่หลับไม่นอนน่ะ
ร้านนี้บ่ใส่พริกบดพริกปั่นนะจ๊ะ
จ้าตำสดๆโอเค
ตำสดๆโอ้ยเหงื่อแตกแห้งฮ้อนมันไม่สัญญาณกล้องเลยจังได๋
<laughs> ยานก็
โอ้ยเหงื่อจนแตก
อันนี้ขายอยู่นี่มาจากปีเหรอจ๊ะ
3สิเข้า4แล้วจ้า
3 4 6 4แล้ว
จ้า มะนาวก็มะนาวสดนะจ๊ะมะนาวสดจ้า
มะนาวสดนะจ๊ะ
มะนาวแพงแพง
จ้าบักนาวแพงค่ะช่วงนี้
แพงคักโล150 160
อืม
แต่ยังขายราคาเก่าด้วยจ้า
จ้าแล้วขายราคาเก่า เป็นจังใดคือมาไหนขายตำบักหุ่ง
จ้า กับเบื่องานบริษัทงานประจำ
ตอนแรกเฮ็ดหยัง อ๋อตอนแรกเฮ็ดงานก่อน
แม่นเฮ็ดงานอยู่ ประมาณ8-9 ปี
จ้าแล้วก็เบื่องานบ่จั่งใด
เบื่องานประจำจ้า
อืม
เงินเดือนบ่ย่างจ้า
จ้าเงินเดือนบ่พอ <laughs> โอ้เป็นผู้ชายพร้อมจบค่ะ
บ่พอเปย์ผู้ชาย
<laughs> อันนี้จักบาท
50 บาทจ้าตำไทย
50จดได้เลยค่ะ
ที่ร้านไม่มีบริการนั่งกินนะจ๊ะมีแต่ใส่ถุงกลับบ้านจ้า
เออโอเคค่ะแต่ว่ามีเก้าอี้ให้นั่งรอคิวนะคะ
จ้า พี่วิเชียร ไก่จักบาทจ้า110 บาทคุณ
เขียนได้จ้ะ
110 บาทจ้ะ
จ้า
ขออีก10 บาทนะจ้า
นี่ค่ะคุณผู้ชม
จ้า ฮะ
อืม เป็น
ทานใส
เตา
เออ
เป็นเตาถ่านนะคุณผู้ชมนี่
อย่าฝ้าไป
ใช้เวลาโดนป่ะจ้ะอันนี้
ประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้า
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะจ้ะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืมเขาอบแบบถึงเครื่องนะคุณผู้ชม แบบนี้เลยนะคะ1 ชั่วโมง ราคาจังใดเนี่ยจ้าอันนี้
ตอนนี้มี เป็นชิ้นละ60เป็นน่องปีกสะโพกชิ้นละ 60จ้าแล้วก็
60 จ้า โอเค
ชิ้นน้อยแน่ก็50ปีก 20 บาทจ้า
50 อืมจ้า
ไปมากต้นทุนกับว่าไหว ไทยเผ็ดกลางปูปลาร้าเผ็ดกลางจ้าโทรมาสั่งจ้า เธอก็บอกว่าเธอสิมาเนาะ เธอก็บอกว่าเธอสิมาเนาะ
บอมือนี้
สิเดตแต่งตัวสวยๆ สับไหมเอ่ย มันเกิดสิอุญุอัญญะนิดหน่อยเนาะ โอ้ ไม่อุดหนุนส้มตำเหรอจ๊ะ
ไม่เหมือนยังไงผมไม่เห็นก็แต่เผ็ด
บางมาก
ปูปลาร้าค่ะ
บางมาก
ไม่ได้มันเผ็ด เออเรื่องเยอะ
ถั่วฝักยาวค่ะ
เลยพอบอกว่าไปเอาตังค์มาเถอะ
น้ำกระเทียมดอง
ไม่มาเลย หายไปเลย
อ๋อ
ปลาร้า
ฉันเหลือใจเด้เนาะ
<laughs> เหลือใจ
แม่ค้าเหลือใจแล้วหนึ่ง
เวลาเราใช้ทำงานเราไม่ทำหรอกแต่ต้องเอาตังค์ไปกิน
จดไว้ก่อนได้ป่ะจ้าจดให้
จดให้แน่จดให้แน่
จดได้ไหม เธอจดให้น้องเขาหน่อย
จด ให้แน่ เอาอีหยัง
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าครกเดียวเนาะไก่เกยบ่เอา บ่เอาบ่เอาบ่ไก่ข้าวเหนียวข้าวเนื้อเอาบ่ โอเค
เขียนซื้อไว้น้ำจ้าซื้ออย่าง
ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่ออหยังไง บ่ซื้อไหมซื้อไหมชื่ออะไร ชื่อเล่นไหม
เสื้อแดง
โอ้ย
บ้าวเสือแดงเขียนไว้ว่าบ้าวเสือแดงเออ
เบาเสือแดงโอเค เออ
ข้าวเหนียวไหมครับ คนเป็นคนบ้านเฮา
เออซ้ำนั่นล่ะ
คนเป็นคนบ้านเฮาต่อ
ก็ยังงงอยู่
นั่งรอก่อนจ้า
ว่าแมน นั่งรอก่อนผู้เบา
น้องเฟิร์นจ้าตำปูปลาร้าเผ็ดกลาง เฟิร์นจ้าเฟิร์น ว่าฉันไว้เอิ่นเธออยู่ซื่อๆ40 บาท
เหลือใจเด้ จ้าสแกนได้มาค่ะคุณผู้ชมนี่ตักจะบอก อันเนี้ยให้ทายว่าเท่าไหร่เอาเธอว่าเท่าไหร่อ่ะให้ถามให้แต่กล้องถามอ่ะเท่าไหร่
80
ทำไมทายถูก เอ้ยจริง80แล้วได้ปริมาณดูดิ80เออจึ้งไหมคุณผู้ชมแต่ว่า น้ำลายแตกละอันเนี้ยได้ทั้งกุ้ง ได้ทั้งหมึกเนี่ยดูดิ อุ้ยคือแบบเป็นตำป่าที่ อึ้งอยู่นะวัตถุดิบคือแบบ เยอะให้เยอะดูดิเป็นตำถาดได้เลยแล้วก็ตักเอาน่องไก่มาเนี่ยไก่จะเป็นสไตล์การไก่อบโอ่งนะคะ60 บาท ตักว่าแบบโอเคโอเคเลยโอเคมากๆนะคะ นี่นะ มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันที่ร้านเนี่ยตักก็เลยสังเกตว่า แม่ค้าใส่ เธอว่าแม่ค้าที่ตักไปถ่ายมานะ คือเขาใส่น้ำกระเทียมดองเธอเคยเห็นปะ เออ นี่แหละ ตากล้องบอกไม่เคยเห็นอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกัน ว่าจะเป็นจังไหนเนาะ นี่ นี่ค่ะ นะเอาปลาหมึกก่อน นัวมาก อืม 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 คุณผู้ชม ไม่แปลกใจที่ลูกค้าที่เขาเยอะ ปริมาณ บอกเลยว่า เยอะมาก ให้มาแบบนี้แหละ ความปลาร้านะคือจะนัวมากๆเลย อันนี้ตั๊กไม่ได้เป็นหน้าม้าหรือว่าเป็นอะไรนะคุณผู้ชมอันนี้คือซื้อมากินจริงๆ เราให้เยอะด้วย เปิดจริงมาลองไก่ ไก่อบโอ่ง คุณผู้ชม นุ่ม แล้ววันนี้นะการถ่ายทำ ตอนเข้าคลิปนะ โทรศัพท์เป็นอะไรไม่รู้คือเครื่องร้อนคือแบบ เหมือนแบบ เจ้าที่แรงอะที่นั่นอะคือแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไฟดับ ถ่ายอยู่ไฟดับ คืองงมาก หมูยอก็ชิ้นใหญ่นะหมูยอ ถึงว่าไม่แปลกใจ ออเดอร์เยอะลูกค้าเต็มร้านเลย โคตรเลยอ่ะ ส้มตำใส่น้ำกระเทียมดองอ่ะ แปลกอ่ะ อร่อยดูกุ้ง งงมากแม่
มันไม่ได้เป็นเนื้อพรีเมียมสดอะไรที่ทำเป็นแบบ
สดเด้อสดเด้อวัตถุดิบ
ชอบกินชอบทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ศึกษาดีกว่าคือชอบศึกษาว่าอาหารอะไรอะไรยังไงแต่ว่า จะไม่ค่อยเป็นเหมือนอาหารไทยบ้าง
ดูปริมาณ
มันต้องอย่างอาหารอีสานเนี้ยกว่าจะปรุงให้นัวเนี่ยมันยาก
คุณผู้ชม จริงๆกุ้งก็หลายตัว ดู ไก่ ที่ร้านหมักดีเลย ถ้าอยู่ใกล้แล้วเนี่ยเป็นร้านประจำไปเลยนะคุณผู้ชม นางตำอร่อย ก็สำหรับใครนะคะที่อยากไปอุดหนุนพี่เขาเนี่ย พี่เขาจะหยุดนะวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ หยุด3วันนะคะอุ้ยนางตำอร่อย โอเคเลยดูดิ80 บาท ปริมาณเยอะด้วย ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะตั๊กก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะดูดิเผ็ด ไว้พบกันใหม่ EP หน้านะคะอร่อยมากเด็ดมากค่ะ